สวัสดีครับพี่น้อง พบกับเฮาเลาะเล่นกินเนื้อผมมาตรฐานล่ะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นก้านลานเมตร 20 นะครับผม งามๆ เลยนะครับ เอาใจว่าวเล็กนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลานสดนะครับผม มาใหม่ๆ นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับผม ห้ามัดนะครับ มีเมตร 20 สี่มัดนะครับ แล้วก็เมตร 10 อยู่หนึ่งมัดนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ครับผม ในเพจเลยนะครับผม เลาะเล่นกินแบ่งให้ครับตัวนี้ เอาไปเฮ็ดว่าวน้อยครับ ลานงามๆ ครับผม เนื้อแน่นๆ นะครับผม ครับ ดำปื๊ด นี่ครับ เมตร 20 ตัวนี้ขาวๆ นี่บ่แม่นว่าแป้งเลยครับผม ถากออกบ่เบิด <laughs> เหลือถากได้เข้าไปก็เป็นเนื้อดำนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลานแก่นแดงครับ ถ้าแก่นดำจะเป็นสีนี้นะครับ มีแดงกับดำครับลาน ครับ โอเคครับผม หมดแล้วหมดเลยครับตัวนี้ ทักแชทเข้ามาครับ สนใจกี่คู่นะครับผม ให้ไปถึกๆ เลยครับตัวนี้ เมตร 20 นะครับ